ตอนนี้เราจะไปตีคนกันนะครับ นะครับสมาชิกคนที่โหดที่สุดนะครับ สองคนนั้นยังอยู่เฉยอยู่นะครับ พวกสองคนนะครับไม่ทราบว่าจะไปแจมกับพวกเขาไหมครับ
ไม่ครับ
ทำไมครับ
กลัวโดน
แล้วพวกคุณล่ะครับ
ผมหล่อผมไม่
ไม่น่าทำไม่น่าทำอย่างนี้มันนะครับ โอเคครับ นี่นะครับไอ้ที่มันบอกว่ามันจะไม่ตีเพื่อนนะครับ นี่ครับคือชมหน้าพวกนี้ครับผม โอเคนะครับ นี่ครับผมนี่ครับ
นี่คนนี้
นี่ครับ เรามาตีท้าทายมากครับห้อง
เดี๋ยวให้เขาดูหน้าก่อน
กูก็ห้องเดียวกัน ห้องกิจการก็อยู่
สีหน้าเขาเข้มมาก
ห้องกิจการก็อยู่ข้างล่างห้องนี้นะครับ นี่นะครับ
กำลังดูยังเจ็บปวด
สาม มันเข้าใจว่ามันคลิปอะไรกันแน่นะครับ เด็กแบบ ดูครับดูความมึนครับดูความมึนดูความมึน ดูความมึน
ทำไมอ่ะห้องน้ำมีห้องน้ำมี ไอ้ห่า
โอเคนะครับ
แกล้งเกลียนมาแล้ว ไอ้คิดว่าเกลียนของเรามาได้ สูตร
ไอ้ตุ๊กแกนะครับไอ้นี่
ดูไอ้นี่ครับดูของเกลียนเขา
เขาตอนนี้เขากำลังลอกฝาผนังอย่างอร่อยอร่อยนะครับ เขาลอกฝาผนังอย่างสุดยอด
โอเคครับ นี่ครับคุณจากแก๊งกิ๊กก๊อกอีกแล้ว เอาละครับ 3 2 1เดี๋ยวให้พี่เขามาเดี๋ยวให้พี่เขามาพี่เขามาพี่เขามา
ผมไม่ตีเพื่อนนะ
พี่เขามาพี่เขามา โอ้เมื่อกี้เป็นกูล้มตายเอาเป็น นี่เมื่อกี้ก็วงแตกเลยนะครับ
คนหล่อนะคนหล่อไม่หนี ไม่หนีไม่หนีกระปุกกระจาย สองพี่ไม่เห็นกู
บอกแล้วนะครับ
สองพี่ก็ไม่เห็นผมอ่ะ
ที่แม่งคุณถ่ายตอนตีกัน เป็นพวกที่ติดรอดมาครับผม
ผลงานครับผลงาน
นะ
ผมเก่งที่สุดครับ
ครับผม โอเคนะครับ